ผีครับผีเร่เข้ามาเลือกกันได้เลยจ้า ผีพวกนี้ยังไปเกิดไม่ได้เลยต้องมาสร้างบุญช่วยเหลือคน บ้านใครยังไม่มีแม่บ้านนะ ผีแม่บ้านเราก็มี และผีที่เก่งไอทีเราก็มี แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ผีไปเป็นแฟนนะต้องนี่เลยผีฟิลแฟน
ฉันเอาผีฟิลแฟนตัวหนึ่งค่ะ
นี่เลยครับผีฟิลแฟน ขอบคุณนะครับสาธุขอให้ขายหมดยกแผงเลยจ้า อ้าวหนูมาซื้อผีเหรอวันนี้ลุงขายหมดแล้วค่อยมาใหม่นะ
เดี๋ยวค่ะลุง
มีอะไรเหรอ
เออ ลุงขายผีแล้วอะรับซื้อผีด้วยไหมคะ
ซื้อสิธุรกิจผีผีลุงทำทุกอย่างแต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรคะ
ถ้าหนูจะขายผีให้ลุงอะ หนูต้องจ่ายเงินให้ลุงด้วยนะ
อะไรกันน่ะขายผีแล้วทำไมจะต้องจ่ายเงินด้วย
ลุงรู้นะไม่มีใครเขาขายผีหรอกถ้าผีตัวนั้นมันดีอะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลุงนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
เจ้าโอ นี่คุณพาใครมาด้วยเนี่ย
คุณนั่งตรงนี้ก่อนสิ ลองตรวจหน่อยค่ะ
คุณท้องนะครับ
ลุงจะบ้าเหรอผมเป็นผู้ชายนะครับจะท้องได้ยังไง
ข้างในไม่ใช่เด็ก แต่เป็นผีเด็ก
ฉันคิดไว้แล้วไม่มีผิด
คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยผมแค่กินเยอะลงพุงเฉย
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะเปิดดวงตาที่สามให้ดู หลับตาสิ ลืมตาได้
เฮ้ยในท้องมีเด็กจริงด้วยเป็นไปได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคุณไปกินอะไรแปลกๆมาไหมล่ะ
คุณกินเยอะๆนะคะ
เนื้อมันแปลกๆนะ นี่มันเนื้ออะไรอ่ะ
ก็เนื้อทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ต้องใช่แน่ๆ แฟนเก่าผมทำอาหารให้กินหลังจากนั้นเนี่ยท้องผมโตขึ้นเรื่อยๆ
นี่คุณโกหกฉันเหรอแต่คุณบอกว่าฉันคือรักแรกของคุณไง
โอ้ยเจ้าโอ๋มันใช่เวลางอนไหมเนี่ยหาทางช่วยผมก่อน
คุณเคยทำแฟนเก่าคุณท้องแล้วคุณให้เขาไปเอาออกใช่ไหมล่ะ
ลุงรู้ได้ไงอะ น้ำมนต์คุณเชื่อผมสิเอามันออกเถอะ
คุณพูดอะไรของคุณอะถ้าคุณไม่เลี้ยงเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง
น้ำมนต์กลับมาแล้วเหรอ มานั่งก่อนสิ เรื่องเมื่อกี้ผมขอโทษนะ คุณกลับมาเหนื่อยๆเนี่ย ทานน้ำก่อนนะ
โอ๊ย คุณ ฉันปวดท้องจังเลยอะ
หมอเสียใจด้วยนะครับ หมอช่วยลูกคุณไว้ไม่ได้
ก็ผมไม่พร้อมจะมีลูกอะ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเคสนี้ผมขอไม่ช่วยนะครับ เพราะว่าคุณมันเลวเกินไป อ่ะ นี่เงิน ผมคืนให้คุณ อ้อ ก่อนไปผมอยากจะบอกว่า ถ้าเด็กในท้องนี้คลอดมาเมื่อไหร่ คุณจะตายทันที
คนมันเลวจริงๆเราเลิกกัน
เดี๋ยวก่อนสิเจ้าโออย่าพึ่งดิ
โอ๊ย อย่าบอกนะว่ากำลังจะคลอด